โอเค สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะฮะ วันนี้มีหนังดีมาแนะนำอีกแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อว่า C'Mon C'Mon นะฮะ เออ ลุงครับรักคืออะไรนะครับ เออ เป็นหนังที่แบบว่าดูจากหน้าหนังแล้วเนี่ย ดูน่ารักเลยนะฮะ เป็นเรื่องของแบบว่าคุณลุงกับคุณหลานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็แต่มันไม่ได้แค่นั้นนะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีแบบ feeling มีความเป็นขาวดำด้วยนะ ทั้งเรื่องเป็นขาวดำเลยนะ แต่ว่าแบบถ่ายสวยมากนะ คือมันแบบดูดีงามมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้คือมันจะมีความเป็นแบบมีความเป็นกวีนิดนึงเนาะ คือมันจะมีความแบบนึกถึงอะไร เออ มันจะนึกถึงแบบว่าหนังที่เป็นหนังเอ่อ coming of age นิดนึงเหมือนกันนะ ก็จะมีการพูดถึงแบบความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ความเป็นแบบว่า เฮ้ย เราจะอยู่ในโลกแบบสีเทาๆ เหมือนโลก <laughs> ความเป็นขาวดำอะไรเงี้ยนะฮะ คือซึ่งบางครั้งเนี่ย ต่อให้ตัวผู้ใหญ่เนี่ยเขาแบบเติบโตมาแล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็หลงลืมอะไรบางอย่างเหมือนกันเนาะ กับความเป็นแบบว่าการที่เขาแบบเติบโตจากวัยเด็กไปอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นการเป็นการแบบทำให้เราได้เห็นเรื่องราวของตัวชายคนหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ชื่อว่าจอห์นนี่นะครับ รับบทโดยคุณวาคินฟีนิกซ์นะฮะ ซึ่งเคยเล่นหนังอย่างโจ๊กเกอร์ เป็นโจ๊กเกอร์ที่ได้ออสการ์นะฮะ แล้วก็เล่นเรื่องเฮอร์ที่ผมแบบชอบมาก รวมถึงแบบย้อนไปไกลๆก็แบบ Gladiator ที่เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ย คือวาคินฟีนิกซ์นี่คือแค่เขาอยู่ในจอแล้วพูดอะไรออกมาเราก็รู้สึกว่า โอ้โห แม่งแสดงดีจังวะอะไรเงี้ย คือจังหวะมันได้มาก แต่ที่น่าทึ่งไปมากกว่านั้นเนี่ย คือนักแสดงเด็กนะฮะที่ชื่อว่าวูดดี้นอร์แมนเนี่ยก็ได้รับบทเป็นเจสซี่ที่เป็นหลานของเขานะฮะ คือคนนี้นี่คือว่ามันไม่น่าเชื่อเลยว่าปกติเนี่ยวาคินฟีนิกซ์เนี่ยก็เป็นนักแสดงที่ว่าแบบคือเก่งมากอยู่แล้วอ่ะใครจะแบบว่ามามามาเทียบกันในจอหรือว่ามาประชันบทกันในจอนี่คือเรียกได้ว่าโอ้โหคือถ้าไม่ไม่ถึงนี่คือตายคาจอนะฮะตายคาซีนนะฮะแต่ว่าเด็กคนเนี้ยที่รับบทเป็นเจสซี่เนี่ยคุณน้องวูดดี้นอร์แมนเนี่ยคือ สามารถอยู่กับลุงวาคินฟีนิกซ์ทั้งเรื่องได้อะแล้วสามารถประชันบทได้ทั้งเรื่องโดยที่แบบว่าดูแล้วไม่ติดขัดเลยดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันลื่นไหลได้ดีมากแล้วน้องน้องคนนี้ก็สามารถเล่นได้ดีมากจนผมรู้สึกเลยว่าต่อไปน้องอาจจะดังแบบทิโมธีชาลาเมตหรือว่าแบบทอมฮอลแลนด์เลยในอนาคตก็ได้อะใครจะรู้นะครับคือหรือว่าหรือว่าที่เล่นเป็นอะไรแจ็ควิลในวอนเดอร์ชื่อน้องอะไรวะ อืม อืมชื่อว่าอะไรวะนูอาจูฟอย่างเงี้ยเออคือคือรู้สึกว่าน้องเขามี character อ่ะเออน้องเขาไปได้ไกลมากนะฮะเรื่องนี้คือหนังที่พูดถึงตัวละครที่ชื่อว่าจอห์นนี่เนาะเป็นนักข่าววิทยุที่แบบบ้างานนะฮะก็กำลังไล่ออกสัมภาษณ์นะฮะคนหนุ่มสาวโดยเฉพาะเด็กๆอะไรเงี้ยไปทั่วอเมริกานะก็พูดถึงเรื่องของความหวังนะก็แบบว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้ว่าเออคุณคิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้จะดีไหมเราควรจะมีความหวังหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีน้องสาวของคุณจอห์นนี่เนี่ยนะครับก็แบบไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปีเลยนะฮะด้วยเหตุผลบางอย่างก็ต้องการให้เขาแบบอยู่ดีๆมาดูแลหลานชายเนี่ยนะครับด้วย หลานชายวัยประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยนะครับแบบกระทันหันด้วยเหตุผลบางอย่าง จอห์นนี่ก็เลยต้องตัดสินใจแบบว่าพาเจสซี่เนี่ยร่วมออกเดินทางกับเขาไปทั่วประเทศนะฮะเพื่อค้นหาความหมายที่เรียกว่ารักนะฮะเออแล้วก็ในเมืองที่มันดูมีความเหงาเหงาอยู่เมืองใหญ่ๆที่มันจะมีเต็มไปด้วยความเหงาความแบบว่าเอ่อ อารมณ์แบบเหมือนกับเปลี่ยวเฉาอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมคนแบบคุณหลานเขาก็จะถามคุณลุงว่าทำไมคุณลุงไม่มีคนรักเลยหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีคนรักแบบไม่มีคนรักนะแต่ว่าเหมือนว่าทำไมไม่มีแฟนอะไรเงี้ย <laughs> เออหรือว่าทำไมถึงต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีแบบ feeling ของความเป็นแบบคู่หูต่างวัยอะไรเงี้ยนะฮะในโลกขาวดำเทาๆในโลกมนุษย์อะไรเงี้ยเออคือจะฟังแล้วแล้วในหนังมันก็จะมีการอัดเสียงเนาะมีมีการแบบอัดเสียงคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีความเป็นเหมือนเป็นกวีกวีอยู่เหมือนกันว่าแบบจะเป็นเรื่องเล่าที่จะมีการพรรณนาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยฮะคือจะพูดถึงอ่ะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นหนังรางวัลหนังอาร์ตไปเลยหรือเปล่าแต่ต้องบอกงี้ว่านี่คือผลงานกำกับของคุณไมค์มิลส์นะครับผมซึ่งเป็นผู้กำกับที่เคยทำหนังอย่าง twenty อ่า Century Woman นะครับเอ่อซึ่งซึ่งเป็นหนังที่ดีมากเลยซึ่งผมยังไม่ได้ดูนะอันเนี้ยแต่ว่าหลายคนอวยมากๆแล้วก็เรื่อง The Beginners นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ นี่คือเป็น third feature ของเขาก็คือเป็นเรื่องที่สามนะครับแล้วก็แบบคือมันมันมันเป็นหนังที่ พยายามที่จะเจาะลึกไปเรื่องของตัวละครเนาะว่าแบบว่าเออตัวละครที่เป็นคุณลุงคุณหลานเนี่ยเขาจะต้องไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้เห็นโลกของการที่แบบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเนาะมันมีนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นแต่ว่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของในครอบครัวอย่างเงี้ยอย่างตัวละคร อ่าตัวคุณลุงเนี่ยกับ กับตัวแม่ของ คุณหลานคนนี้นะครับเขาก็เคยมีปัญหากันแล้วเขาก็จะมี part หนึ่งที่พูดถึงเรื่องการที่จะต้องอ่าช่วยกันดูแล คนแก่ที่เป็นแม่ของพวกเขาอ่ะก็คือคุณเป็นคุณคุณคุณย่าของคุณคุณยายเนาะคุณยายของเด็กคนนี้นะฮะก็ก็คือแบบว่าซึ่งเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าดูเหมือนกับกำลังจะใกล้จะเสียหรืออะไรเงี้ยก็จะมีปากเสียงกันมีอะไรกันซึ่ง part นั้นเขาก็ทำได้ดีมากเนาะแต่ว่าวิธีการแบบเล่าฉากทะเลาะในหนังอ่ะมันจะไม่ได้แบบเล่าทะเลาะตรงๆแต่ว่ามันก็จะมีการเอาฉากอื่นมาคั่นแล้วก็มีแบบบทบรรยายอะไรบางอย่างซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ยวิสัยทัศน์ของผู้กำกับคนนี้เก่งจังเลยอ่ะผมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้กำกับที่เก่งมากแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องเขานี่คือ direction คือเฉียบคมมากๆจริงนะฮะแล้วก็การที่เอานำเสนอถึงแม้ว่าหนังมันจะดำเนินเรื่องแบบเรื่อยๆมาเรียงๆค่อยๆไปไปไปมาๆคุยๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ message ในหนังนี่คือแบบทรงพลังมากหลายฉากผมขนลุกนะฮะแล้วก็แบบพวกแบบคำตอบที่มีความ innocent บางอย่างหรือว่าตัวละครของตัวเด็กเนี่ยนะฮะที่เป็นเจสซี่เนี่ยคือเขาก็จะมีความ innocent บางอย่างซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันก็เหมือนกับชีวิตเนาะว่าแบบพอเราโตขึ้นเนี่ยเราหลงลืมอะไรบางอย่างไปไหมอะไรเงี้ยแล้วก็อนาคตของตัวเองที่แบบว่าเราเคยคาดหวังไว้ในตอนเด็กเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกับที่เราคาดไว้ก็ได้นะฮะมันก็คือชีวิตอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นนั่นเองบางทีมันก็ชีวิตมันไม่มีอะไร แน่นอนอยู่แล้วมันจะมีโอกาสที่แบบเออเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะตายยังไงเราจะตายตอนไหนหรือว่าตัวละครที่แบบว่าอย่างตัวตัวพ่อของตัวเด็กคนนี้เขาก็จะมีความเป็นเหมือนกับว่ามีปัญหาทางจิตอะจนต้องบำบัดหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีความแบบตัวตัวตัวแม่ของเขาก็ต้องไปช่วยแบบ อ่าเฝ้าไข้พ่อเขาอะไรเงี้ยทำให้ตัวเด็กต้องมาอยู่กับคุณคุณลุงอะไรเงี้ยคือมันก็จะเห็นเรื่องราวต่างๆที่ เด็กคนนึงก็ต้องดิวกับมันไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับคือจะเป็นคนที่แบบตั้งคำถามตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีความจริงใจในแบบเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะแบบว่า สามารถถ่ายทอดออกมาผ่านแผ่นฟิล์มได้ดีเออผ่านผ่านหนังเรื่องนี้ได้ดีมากนะฮะ <laughs> คือจะเรียกได้ว่าเป็นแผ่นฟิล์มเพราะว่ามันดูแบบเหมือนหนังเก่า <laughs> แต่ว่ามันถ่ายทอดออกมาได้ดีงามงดงามจริงแล้วก็การแสดงของทั้งสองคนการที่แบบว่าเออคุณลุงที่จะต้องแบบว่าคอยดูแลเด็กที่มันจะมีความแบบ กวนๆป่วนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออแต่ว่ามันมันสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งคือว่าทั้งสองตัวละครเนี้ยมันมีความเหงาเหงาซ่อนอยู่มันมีความแปลกแยกซ่อนอยู่แล้วตัวละครเด็กคนนี้เขาก็จะมีความเหมือนกับว่าเขาก็จะเป็นเด็กที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะคืออาจจะไม่มีเพื่อนคบด้วยซ้ำหรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีความเด็กที่มีความแบบโตกว่าวัยหรืออะไรเงี้ยนะฮะทำให้ตัวในขณะที่คุณลุงก็จะมีความแบบว่าเหงาเหงาเป็นโรคแบบเออเหมือนเฮอเลยอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าจะเอาคุณลุงจากเฮอมาอยู่ในเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยนะฮะคือจะมีนึกว่าเป็นทีโอดอร์อะไรเงี้ยนะฮะคือเป็นทีโอดอร์มีหลานหรือเปล่าอะไรอะไรเงี้ยนะฮะก็คือคือคือเรารู้สึกว่ามันเล่าออกมาได้ดีมากมันจะมีความเหงาเงาอยู่แล้วก็ต่างคนต่างต้องยอมรับกันว่าเอาละชีวิตของเรามันไม่สมบูรณ์แล้วบางครั้งมันโอเคที่จะเจ็บปวดนะเราโอเคที่เราจะเจออะไรบางอย่างที่มันเป็นตอชีวิตของเราอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความหมายของชีวิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมันคือเรื่องของการที่ว่าเราจะได้เรียนรู้ไปกับมันนะในช่วงเวลาต่างๆเราจะได้ทำความเข้าใจเนาะและและและไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยไหนสุดท้ายเนี่ย เราทุกคนเกิดมาเราต้อง เรียนรู้ในการที่เราจะสมหวังกับอะไรบางอย่างเราจะผิดหวังกับอะไรบางอย่างเราจะเสียใจกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะค่อยๆทลายกำแพงจากตอนแรกที่ตัวละครมันจะปกปิดมันจะพยายามจะแบบโอ้โหฉันสตรองมากฉันนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอหนังมันดำเนินไปถึงช่วงท้ายเนี่ยมันจะละลายทั้งสองคนจนรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเปื่อยเลยอะคือแบบว่าคือมันจะมีซีนในช่วงไคลแม็กซ์ที่แบบโอ้โหเราดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห my god มากๆคือเล่าได้ดีมากจริงนะฮะมันจะเป็นการที่เราจะทำให้ได้สำรวจตัวเราเองหรือหรือว่าวัยเด็กที่ซ่อนอยู่ในตัวเราว่าสุดท้ายเนี่ยเอออะไรบ้างที่ทำให้เราเปลี่ยนไปเนาะและอะไรบ้างที่เราแบบถ้าเราย้อนกลับไปเรายังคิดแบบเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเหมือนกับเด็กๆที่เขาถูกให้สัมภาษณ์ไหมอะไรเงี้ยนะครับโลกที่เรามองเห็นมันเปลี่ยนไปแค่ไหนและโลกใบนี้มันยังน่าอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าถึงแม้ว่ามันอาจจะเจอความจริงบางอย่างที่โหดร้ายหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะ deal with it กับมันยังไงฉะนั้นไอ้คำว่า C'Mon C'Mon เนี่ยมันก็จะมีความหมายในหนังที่น่าสนใจมากมันจะมีความหมายในหนังในเชิงที่ว่าเอาละมันก็จะ cheer up เราเราบางอย่างนะว่าเออสุดท้ายเราจะเราจะจัดการตัวเองต่อไปยังไงเราจะสู้ชีวิตต่อไปยังไงแต่ว่าคุณต้องไปหาความหมายที่แท้จริงในหนังเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าคือต่อให้ผมพูดผมเล่าอ่ะมันไม่ดีงามเท่ากับคุณได้ไปดูจริงๆแล้วคุณจะได้เห็นความละเลียดช้าๆของหนังเรื่องนี้คือหนังมันไม่ได้เล่าช้าหรอกนะแต่มันจะเล่าไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะเล่า ในแบบที่ว่าเหมือนเราค่อยๆซึมลึกไปอ่ะแล้วก็ค่อยๆตามตัวละครไปเจอสถานการณ์นู่นนี่นั่นต่างๆ ไปเดินทางกับเขาได้ไปพบเจอเรื่องราวมากมาย แล้วรู้สึกว่านี่คือการเดินทางที่มหัศจรรย์อีกหนึ่งครั้งเลยนะฮะ คือมันเป็นหนังขาวดำที่งดงามมากเลย ถ้าเป็นความประทับใจในหนังขาวดำล่าสุดก็ชอบแบบโลมาหรืออะไรเงี้ยที่แบบเออมันทำออกมาดี แต่เรื่องนี้ก็จะดูแล้วแบบมันก็จะมีความ feeling แบบคุณลุงคุณหลานอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบมีเสน่ห์บางอย่างเหมือนกันกับตัวละครนะครับ ดีงามมากชอบมากนะฮะเอาใจไปเลยนะครับผม คุณก็จะได้ค้นพบว่ารักคืออะไรนะจ๊ะ อ่า โอเค ใครที่ชอบติดตามคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL หรือว่า Big Napat Viral Story ใน YouTube แล้วก็อ่า Big Napat ใน TikTok นะครับ ก็จะมีรีวิวหนังมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ มันก็เป็นอ่า มีอีกหลายเรื่องนะฮะ จริงๆ หนังขาวดำเดี๋ยวจะมีเรื่อง Belfast มาอีกนะครับ ซึ่งเป็นหนังของ Kenneth Branagh นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังที่เข้าชิงออสการ์เช่นกัน เรื่องนี้น่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้เข้าชิงออสการ์มันไปไม่ถึงออสการ์ได้ยังไงวะงงมากเลย ทั้งที่ตัวหนังตัวสไตล์ผู้กำกับตัวอะไรเงี้ย คือมันดีงามมากๆเลยจริงๆนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละ คือที่คงไม่พอสำหรับทั้งหมด ฉะนั้นก็ขอให้หนังเรื่องนี้เนี่ย ต่อให้มันไม่ได้รางวัล คงจะไม่ไปถึงออสการ์ก็จริง แต่ว่ามันก็จะเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่จะนั่งอยู่ในใจเรานะครับ เป็นหนังที่งดงามแล้วก็ดีงามอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะกลับไปดู twentieth Century Woman คิดว่าน่าจะชอบเช่นกันนะฮะ เพราะว่าหนังมันพูดถึงวัยรุ่น พูดถึงวัยคนที่กำลังมีฝัน พูดถึงวัยคนที่กำลังคิดถึงเรื่องอนาคตอะไรเงี้ย อืมนะครับ คนรุ่นใหม่ คนรุ่นเก่าอะไรเงี้ย มันมันคือเรื่องของการที่ว่า เราจะปรับ mindset เข้ากันยังไง เราจะเข้าใจกันยังไง เราจะสู้ต่อไปยังไงในวิถีที่อ่าโลกของเรามันบิดเบี้ยวไปขนาดนี้อะไรเงี้ย เออ นะครับ ก็ต้องไปดูกันเองว่ามันเป็นยังไงเนาะ เออ คือผมชอบบทสนทนาของคุณลุงคุณหลานมากเลยนะครับ การที่เขาเล่นกันคุยกัน หรือว่ามีท่าทางอะไรต่างๆในหนังซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย คือมัน มันธรรมชาติธรรมชาติ คือมันดูแล้วรู้สึกว่ามัน real มาก มันดูแบบไม่ปรุงแต่ง มันดูงดงามมาก มันดูแบบ innocent แล้วก็เนี่ยคนเรามันต้องการ feeling ที่มันมีความแบบมัน real ๆ มันจับต้องได้ แล้วมันก็ touching หัวใจอะไรเงี้ย เออ มันดีงามจริงนะครับ อยากให้ไปดูกันเป็นหนัง feel good แหละนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็น feel good ที่สำรวจชีวิต สำรวจความเป็นเด็กในตัวเรา แล้วก็ coming of age นะ คือการให้เราได้แบบเรียนรู้เติบโตผ่านการเดินทางอะไรเงี้ยนะครับ อืม โอเคครับผม และนี่ก็คือ C'Mon C'Mon ครับผมจาก เอ ทเวนตี้โฟร์ นะครับ เป็นค่ายภาพยนตร์ที่ยังทำหนังดีๆออกมาต่อเนื่องมากมายนะครับ โอเค ก็พบกันใหม่ในรีวิวต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ